เจอกันอีกแล้วนะครับผมกับช่างเหน่ง KST Audio นะครับวันนี้อยู่กับ Alfa Romeo 147 นะครับผมกับหน้าจอตรงรุ่นพร้อมชุดอัปเดตเครื่องเสียงเป็นยังไงไปดูกันครับ
DJ come like Georgie Porgy, kiss the girls and make them cry. 'Cause tonight I'm making all the pretty girls go wild and ball and rum pum, dibby dibby ever in style.
นะครับผมสำหรับหน้าจอตรงรุ่นและชุดอัปเกรดเครื่องเสียงใน Alfa Romeo 147 คันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้งานให้ดูแล้วก็เปิดเสียงให้ฟังเลยนะครับผมมาดูเลยครับหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยนะครับหน้าตาออกมาก็จะลงตัวสวยงามมากเลยนะครับเหมือนมาจากโรงงานเลยนะครับผมเริ่มจากตัวผมจะเปิดวิทยุให้ฟังก่อนนะครับง่ายๆนะครับผม
บ่าย 2หน่อยนะครับ @10 hotline ถ้าจะเข้าหน้าไมค์ก็2 เบอร์เลยนะฮะคุณสุภาเชิญครับ
นี่ฮะดังเบาจากพวงมาลัยได้นะครับแบบนี้นะครับผม แล้วก็จะมีการ touch screen หน้าจอได้นะครับผมแบบนี้นะครับ YouTube Google Map ได้หมดนะอันนี้เป็น
คุณสุภาปิดโทรทัศน์ก่อนนะ
Google Map เห็นไหมครับสั่งงานด้วยเสียงนะครับผม Naver Min 85นี่ฮะ กดปุ๊บมาปั๊บนะครับผมรวดเร็วแบบนี้เลยนะครับผม
คุณสุภาครับ หลุดไปนะครับหมายเลขโทรศัพท์นะครับ 02ครับ 206 6102 3 นะครับ
ไม่เอาละ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว ระบบเดิมของตัวรถนะครับผมเช่นการเปิดประตูแบบนี้นะครับผมก็จะโชว์นะครับผม แล้วก็คันนี้เนี่ยได้ทำการติดตั้งกล้องถอยเพิ่มด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองถอยให้ดูนะปึ๊บถอยปึ๊บก็ เนี่ยครับภาพกล้องถอยมานะครับผมภาพคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับผมโอเคแล้วก็มาดูในส่วนของตัวคุณภาพเสียงเลยนะครับเพราะว่าในการวิธีใช้งานเนี่ยไม่ว่าจะเป็น YouTube Google Map หรือว่าการโหลดแอปเนี่ยผมทำไว้หลายคลิปมากๆแล้วในคลิปนี้เดี๋ยวผมขอเน้นในเรื่องของการฟังเสียงเลยนะครับคุณภาพเสียงจากชุดอัปเกรดที่เราติดตั้งเข้าไปมาฟังพร้อมกันเลย ไป ลองฟังดูนะครับเป็นแนวฟังสบายๆนะ
我没忘记你，忘记我，连名字你都说错，证明你一切都是在骗我。看今天你怎么说？你说过两天来看我，一等就是1年多，365个
ฟังสบายๆนะครับผม
日子不好过，你心里根本没有我，把我的爱情还给我。
โอเคครับผมนี่ก็เป็นคุณภาพเสียงที่ได้ หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งชุดอัปเกรดเครื่องเสียงเข้าไปนะครับผมในชุดเนี่ยก็จะเป็นลำโพงนะครับผมของ audison นะครับผม DspAmp ของ JBL นะครับผมแล้วก็หน้าจอตรงรุ่นแบบนี้นะครับผมคุณภาพเสียงที่ได้เนี่ยก็เป็นแนวฟังสบายๆนะผมเน้นตำแหน่งเวทีในการฟังนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดพี่ๆท่านไหนเนี่ยที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้อุปกรณ์แบบนี้คุณภาพแบบนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทางเพจของเรานะครับหรือจะติดต่อสอบถามข้อมูลโดยตรงได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0852596887 ครับผม
So them a come, so them a come, them a come, them a come. So them a come with the pumpkin song. So them a come with the pumpkin song. So them a come. DJ come like Charlie Party, kiss the girls and make them cry. 'Cause tonight I'm making all the pretty girls go wild and rum pum, dibby dibby ever in style. So them a come, so them a come, them a come, them a come. So them a come with the pumpkin song. So them a come with the pumpkin song. So them a come. So I see what.